สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1-15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ไพ่ที่ได้ 4 ไม้เท้า 1 ถ้วย 10 ดาบ Justice 5 ดาบ 10 ถ้วย 1 ไม้เท้า The Sun อัศวินถือไม้เท้า ราชาถือเหรียญ ตัวตนหรือว่าความคิดในช่วงนี้ ค่อนข้างจะทำอะไรมักประสบผลสำเร็จ แต่ก็มักจะช้าหรือไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกขัดแข้งขัดขา หรือถูกหักหลัง มักจะเจออุปสรรคปัญหาอยู่เรื่อยๆ แต่ก็อดทนพยายามสู้จนผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ มักจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือบางเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ก็จะต้องเก็บเอาไว้ก่อน ค่อยๆตามแก้กันไป การเรียนการศึกษา ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการส่งงาน การสอบ หรือการทำงานเป็นกลุ่ม อาจจะมีขัดแข้งขัดขากัน ไม่ถูกกัน หรือเกี่ยงกันทำ หรือไม่ช่วยกันทำ หรืออาจจะมีคนหักหลัง บอกว่าข้อสอบออกอันนี้ก็เลยให้เราอ่านอันนี้ แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ออกตามนั้น แต่ถามว่าจะตกไหมก็ไม่ ก็อยู่ในระดับที่สอบได้ในคะแนนผ่านหรือดีนิดนึง แต่ถ้ามีความตั้งใจขยันศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบร้อน ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะสอบแล้วค่อยมาอ่าน เพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนล่วงหน้า จะได้คะแนนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนสาขาวิชาคณะสายอาชีพ ที่อาจจะกำลังศึกษาหรือเรียนอยู่ในช่วงนี้ หรืออาจจะเลือกในอนาคต ได้แก่ เศรษฐศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหวิทยาการ การจัดการ การบริหาร บริหารธุรกิจและการบัญชี หรืออาจจะเป็นสาขาวิชาที่ชอบ หรือทางด้านวิศวกร ทางด้านสถาปนิกก็ได้ การงานอาชีพ ส่วนใหญ่แล้วงานค่อนข้างจะหนัก เจอปัญหา โดยเฉพาะถ้าทำงานแล้วอย่าเชื่อใจใครมากนัก ถ้ายิ่งทำงานเป็นทีมยิ่งให้ระวัง หรืองานที่มีขั้นมีตอน อย่าลัดเลาะหรือข้ามขั้นตอนเด็ดขาด รวมทั้งจะต้องมีใจรักในการทำงาน มีความมุ่งมั่น มีความขยัน ค่อยๆแก้ปัญหาถ้าเจอปัญหา ถ้าแก้เองไม่ได้ก็ให้คุยกับคนที่ปรึกษาได้หรือที่ปรึกษาหรือผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ทางด้านสายอาชีพ การงานที่ช่วงนี้เหมาะที่จะทำหรืออาจจะเลือกในอนาคต วิศวกร โดยเฉพาะวิศวกรโรงงาน หรือที่เกี่ยวกับโลหะ นักวิชาการ นักวางแผน นักวิเคราะห์ นักกฎหมาย นักศาลตุลาการ นัก ทนายความ นักวางแผน นักจัดการงานผู้จัดการ ผู้บริหาร นักบริหาร เสมียน ธุรการ นักวางแผนทางด้านบัญชีการเงิน หรืออาจจะเป็นงานที่ชอบ โดยไม่ต้องตรงกับสาขาวิชาคณะหรือสายอาชีพที่ตัวเองจบมาก็ได้ แต่ต้องมีใจรัก แม้จะเจอปัญหาก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ดี การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินเดือน ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็ให้ระมัดระวัง ในเรื่องของการซื้อของฟุ่มเฟือยที่เป็นชิ้นใหญ่ๆ จะไม่ได้ซื้อย่อยๆหรือซื้อบ่อยๆ แต่ซื้อทีเดียวใช้เงินทีเดียว แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสิน เพราะอาจจะมีดอกเบี้ย ที่เพิ่มทวีคูณหรือถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วทำให้มีปัญหาทางด้านเรื่องการเงิน ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงหรือการลงทุน อย่าหยิบยืมเงินใครหรือกู้ใครมาลงทุนเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งการลงทุนด้วยตัวเอง แต่ในภายภาคหน้า ถ้าเกิด ได้เงินหรือมีเงินก้อนที่ตัวเองเก็บมา ก็ให้เก็บสะสมหรือเก็บเอาไว้ก่อน เพื่อเป็นทุนรอนหรือเป็นทุนภายในอนาคตที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวต่อไป สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว อาจจะมีปัญหาทางด้าน คอ บ่า หลัง ไหล่ ก้น ต้นขา เอว ที่อาจจะมีอาการบาดเจ็บมาจากการนั่งเดินยืนที่ไม่ถูกท่า ไม่ถูกสุขลักษณะ หรือไม่ถูกกายภาพ เพราะฉะนั้นควรดูแลรักษาร่างกายให้ดีๆ หมั่นเช็คว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง ส่วนของอุบัติเหตุทางบกทางน้ำทางอากาศ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุใหญ่ รวมทั้งในการเดินทางไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ควรจะหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ตรวจเช็ค สภาพของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเสมอว่ามีอาการบาดเจ็บ หรือมีอาการเจ็บป่วยจากการที่ทำอะไรนานๆไม่เปลี่ยนท่า จะได้ทำการบำบัดรักษาได้ทันท่วงที ความรัก ครอบครัว คนโสด ให้ระมัดระวังให้ดี อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าคบหาใครอยู่ ดูดูเผินๆก็มีความอบอุ่นต่อหน้าผู้อื่นดูดีดูเป็นคนรักที่ดี ดูรักกันหวานชื่น แต่เบื้องหลังอาจจะมีทุบตีกัน ทะเลาะกันรุนแรง หรืออาจจะไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นควรมีการ ปรึกษาหารือกัน ปรับตัวเข้าหากันพูดคุยกันให้เยอะกว่านี้ อะไรที่ ไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็ควรจะบอกกัน แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันให้เยอะๆ ส่วนคนที่ไม่โสด ก็มีบ้าง รักๆเลิกๆ หรืออาจจะมีทะเลาะกันสลับกับยังรักกันอยู่ ไม่ค่อยจะมีอะไร แต่เป็นไปได้ถ้าคนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งก็ต้องใจเย็น จะได้ไม่เกิดปัญหาหรือเกิดเรื่องกัน